สวัสดีครับพวกเราออฟฟิศติดบัคเอ๊ วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมคำต้องห้ามแบบหนูจน <laughs> ถ้าบอสได้ยินซื้อให้ด้วยนะครับ
ลืมหรือยัง
ลืมแล้วเอ๊
ของมึงอยู่ไหน
มึงเอาไหมมึงเอาไหม
มึงเมาไหม
มึงมาไหมเอางี้ก่อนมึงตอบเลยมึงมาไหม
เมา ไม่ตาย ปกติกินปกติกินเหล้ากินเบียร์
กินน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่า น้ำเปล่าไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ทำอะไร
ใส่แก้ว
ปกติเวลาไปกับบอสเนี่ยชอบทำอะไร
มันต้องชนแก้ววะ
เออใช่ ชนแก้วแล้วทำอะไร
ชนไหมตาย
แก้ว
ตาย
กูฆ่าตัวตายเอาอยู่ไหน
พูดมาก
ไปแล้วดิ
เอ้ยกูตาย โอ้แก้ว
แล้วคนเนี้ยชนไหม
ไม่
ไม่เหรอ
เหงาเลย
เพราะว่าเขาเป็นบอสไงเขาเป็นบอส
คนเนี้ย
ชนไหม
เป็นลูกน้องผมเป็นลูกน้อง
ชนไหม
ไม่ชน
ปนไหมปนไหมปนไหมปน
ปนเปื้อน
ปนเปื้อน
สกปรกว่ะ
ไม่ชน
ไม่ไม่ไม่
ไม่กิน
ไม่ไม่ไม่
ไม่สักอย่างเลยเหรอ
ไม่ไม่เอาไม่เอาเลยไม่เอาเลย
เล่นไหม
ชงอย่างเดียวชน
อ๋อ
ชง
เฮ้ย
ต้นเหลือเราออกได้วะ
ปกติกินอะไร
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ไม่เมาหรอก
กินอะไร
กินเหล้า
เหล้า
เอ้ยกูไม่ตายแสดงว่าเป็นอีกคำหนึ่ง
ชอบแบบยังไงเอ่ยแบบเพียวๆหรือผสม
ปกติเนี่ย มากินสเต็กมากกว่า
สเต็ก
สเต็กอย่างนั้นได้ยังไง ชงไหมปกติ
ไม่
ไม่ ใช่เหรอ
เออ
แต่ถ้าเกิดมีผู้หญิงมามึงจะทำไงวะ
ตบมือมั้ง
ตบมือเหรอ
ผู้หญิงมาก็
นึกภาพต้นเหลียว
เมาแล้วไงเมาแล้วเมาแล้วไงเมาแล้วเมา
เล่นเองไม่มีใครทำมึงตายเลยต้องทำตัวเองนะเมื่อกี้
เดี๋ยวเราและนายแล้วเนาะ
อย่าไปดื่ม อย่าไปกินข้าว
ยากหรอกคำนี้
เออมันยาก
กินไม่ออก
กินไวน์ไหม
วาย แต่คำนี้กูพูดไปแล้วแสดงว่ากูไม่ตาย เคยเคยกินกับอาอันนี้พูดจากความจริงเลยมึงลองมึงเคยกินไหม
หืม
เฮ้ยเฮ้ยอืมมันเลี่ยงคำ
มันเลี่ยงเนี่ยแล้วไวน์มันรสชาติยังไงวะ
อย่าขำ
เริ่มแปลกๆกึมกึมหน่อยมันจะกึมกึม
กึ่มคือไงวะเพื่อน
กึมกึมแบบกึมกึมอ่ะ
ขอรายละเอียด
กึมกึมมันจะแบบกึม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 แล้วกึม
อึกเลยนะ
เออ
แต่ละคำด้วย
ไม่ลองแบบว่าสักหน่อยสักกึบหนึ่งอะไรอย่างงี้ ชงชงใส่ Fuck that shit.